สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์เป๋งสามก๊กตั้งวงเล่านะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือชุดสามก๊กตั้งวงเล่าทุกเล่มนะฮะตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน2สาย2ชุดด้วยกันนะครับ ชุดแรกก็จะเป็น ชุดเข้าใจแก่นสามก๊กประยุกต์ใช้จริงนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดด้วยกัน3เล่มแล้ว ชุดนี้ก็คือนี่ อันนี้เล่มแรก เป็นสามก๊กตั้งวงเล่าฉบับข้อคิดชีวิตนะครับ นี่คือเล่มแรก เล่มที่2ก็คือสามก๊กตั้งวงเล่าฉบับ ปัญญาชีวิตนะครับ อีกเล่มหนึ่งก็คือสามก๊กตั้งวงเล่าฉบับคุณธรรมชีวิต3เล่มนี้แตกต่างกันยังไงนะฮะ3เล่มนี้คือมันเป็นเล่มต่อเนื่องกัน3เล่มนี้สมมติถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตการทำงานชีวิตประจำวันหรือว่าหมดแรง ไม่มีแรงบันดาลใจอ่านเล่มนี้ข้อคิดชีวิตเล่มนี้ข้อคิดชีวิตมีปัญหาแล้วเอาไว้พิชิตผู้อื่นเฮ้ยเราจะจัดการกับไอ้คนนี้ยังไงดีวะเราจะจัดการกับคนนั้นยังไงดีวะถ้ามีปัญหากับเรานะ ส่วนเล่มปัญญาชีวิตถ้าเรามีปัญหาปุ๊บเอ้ยเราจะจัดการกับคนนี้ยังไงดีเราจะจัดการกับตัวเรายังไงดีกับอารมณ์ปัญหาแบบนี้เราจะจัดการเรื่องนี้กับอารมณ์ตัวเราอย่างไรดีนะครับเล่มนี้ ข้อคิดชีวิตจัดการผู้อื่นปัญญาชีวิตจัดการตัวเองอีกเล่มหนึ่งเล่มที่3คือคุณธรรมชีวิตไม่ว่าคุณจะจัดการผู้อื่นหรือจัดการตนเองคุณต้องมีคุณธรรมเป็นตัวครอบเป็นตัวครอบอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้เป็นชุดสมมุติสนทนาระหว่างตัวผู้เขียนซึ่งเป็นผมเองกับตัวละครในสามก๊กนะครับ ชุดนี้จะเป็นการดึงเอาจิตใจของตัวละครหลักในสามก๊กเนี่ยขึ้นมาตีแผ่ว่าทำไมเขาเหตุการณ์แบบนี้ทำไมเขามีแนวคิดอย่างไรจึงใช้วิธีนี้จึงเลือกใช้วิธีนี้แล้วหลังจากตัดสินใจใช้วิธีนั้นๆไปแล้วแล้วเขายอมรับผลตอบรับได้ไหมชุดนี้มีด้วยกัน4เล่มครับ เล่มแรกเป็นชุดนี้ฮะอาจารย์เป๋งถามตรงขงเบ้ง นี่ครับไปนั่งคุยที่เขาโงลังกังเลยอาจารย์เป๋งถามตรงขงเบ้ง ชุดที่2เล่มที่2ต่อเนื่องกันในชุดนี้ครับ คืออาจารย์เป๋งสัมภาษณ์โจโฉอันนี้คือโจโฉแล้วนะคนละบุคลิกเลยนะฮะตัวละครคนละบุคลิกเลยเล่มที่3ต่อเนื่องกันในชุดนี้ก็คืออาจารย์เป๋งโคชชิ่งซุนกวน อันนี้ก็เป็นผู้นำหนุ่มในสามก๊กอีกที่โจโฉกับเล่าปี่เนี่ยเอาไม่ลงเลยเป็นเด็กรุ่นลูกนะฮะเป็นรุ่นลูกโจโฉรุ่นลูกเล่าปี่นะแต่โจโฉกับเล่าปี่เนี่ยไม่สามารถเอาชนะซุนกวนได้ซุนกวนมีดีอย่างไรนี่อันนี้ถูกตีแผ่ในเล่มนี้เลยครับ ส่วนเล่มล่าสุดของชุดนี้ ก็คือนี่ครับอาจารย์เป๋งไต่สวนเล่าปี่ผู้ที่เป็นอริตรงข้ามกับโจโฉโจโฉเป็นไฟเล่าปี่เป็นน้ำแล้วน้ำมีวิธีการอย่างไรถึงทัดทานไฟได้นะครับอันนี้4เล่มแล้วก็ อีกไม่นานจะมีเล่มที่ 5 ตามมา เล่มนี้ถ้าเป็นผู้อ่านที่ติดตามไปแล้วรู้แน่นอนว่าเล่มต่อไปคือเล่มซูมาอี้นะครับเป็นเล่มซูมาอี้ก็ รบกวนฝากติดตามแล้วกัน อีกไม่นานไม่นานเกินรอได้อ่านแน่นอนครับซูมาอี้ครับ อันนี้เป็นปัญหา basic เลยปัญหาพื้นฐานเลย เราไม่ต้องไปกลัวว่าตัวละครมันจะเยอะอ่านสนุกก่อนครับอ่านให้เหมือนนิทานอีสปอ่านง่ายๆก่อนนิทานอีสปกระต่ายวิ่งแข่งกับเต่าใช่ไหมฮะ เต่าชนะกระต่ายเพราะว่ากระต่ายประมาทกระต่ายชะล่าใจเอาอ่านแบบนี้ฮะไม่ต้องสนใจว่าเต่าบ้านอยู่ไหน ไม่ต้องสนใจว่ากระต่ายทำงานอะไร ไม่ต้องสนใจว่ากระต่ายพ่อชื่ออะไร มีแม่ชื่ออะไร เหมือนกันครับกับตัวละครสามก๊กไม่ต้องสนใจเลย เจอชื่อยากๆยังไม่ต้องสนใจครับ สนใจแต่แก่นที่เขาให้เรา ความรู้ที่เราจะได้จากสามก๊กคืออะไร อ่านนิทานอีสปที่เป็นตัวละครสมมุติเนี่ย เรายังหยิบยังจับแก่นที่สอนใจเราได้ขนาดนี้ แล้วอ่านสามก๊กที่ตัวละครมีตัวตนจริงอยู่ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะสอนใจเราได้ขนาดไหน อ่านง่ายๆครับอ่านให้เหมือนนิทานอีสปก่อนครับ ตอนนี้นะครับตั้งอยู่ที่บูธเคล็ดไทยนะครับ K32 นะครับก็ขอเชิญนักอ่านทุกท่านนะครับ วันนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงงานปิดวันที่ 9 เลยครับ สามารถมาพบเจอพูดปะพบปะพูดทักทายกันได้นะครับ ที่เคล็ดไทยครับ K32
ครับขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ